สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามค่ำนะครับ อี พี ที่สองร้อยสิบนะครับคลิปนี้นะครับ มีเก่าๆที่สวยหลากหลายรายการ ต่อกันด้วยเหรียญ ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเหมามานะครับสดๆร้อนๆนะครับเป็นเหรียญเสด็จกลับจากยุโรปนะครับเมื่อรศหนึ่งสองหกผิวแห้งมากๆนะครับ เหรียญเสด็จกลับ จากประพาสยุโรป ในหลวงรห้านะครับสวยเก่าคมชัดนะครับมาใหม่ๆนะครับ ห่วงเดิมคู่ตัวนะครับเก่าเก็บนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ พระบรมราชาธิราชครับรศหนึ่งสองหก เสด็จกลับจากยุโรปครับผิวแห้งเก่ามากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญเสด็จกลับครับเนื้อปากก้านะครับ สวยเก่าคมชัดครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งของรายการนะครับพร้อมใช้นะครับ ตลับ เจ้าของเดิมนำไปใส่ตลับเก็บไว้นะครับสวยงามนะครับ มัดเชือกติดไว้นะครับ ต้องส่องผ่านเลนนะครับเก่าแบบนี้เลยนะครับพระสมเด็จเนื้อแห้งมากๆครับองค์ที่หนึ่งนะครับเกศทะลุซุ้ม อยู่ในตลับ ชาวบ้านนะครับ สมัยก่อนนะครับ สวยงามนะครับเนื้อเก่ามากนะครับพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ ด้านหลังก็สวยสมบูรณ์นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพระสมเด็จ เนื้อสวยนะครับองค์ที่หนึ่ง ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับมาใหม่ล่าสุดครับพระสมเด็จ คล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์นี้นะครับลงรักเก่าแห้งมากๆครับลำดับที่สอง เนื้อที่สวยเก่าๆเดิมๆนะครับ รักเก่าแห้งมากนะครับเป็นรักโบราณนะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ พระสมเด็จ เนื้อที่สวยแห้งๆนะครับองค์ที่สอง บางนะครับและมีน้ำหนักนะครับ รักเก่าแห้งแตกลายงาแล้วนะครับ พระสมเด็จ องค์ที่สองครับ นะครับลำดับที่สาม ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย เนื้อสวยงดงามนะครับ เนื้อเก่าและแห้งมากๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ลำดับที่สาม ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์โบราณและหายากนะครับ มีลงในประวัตินะครับ รุ่นนี้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังโบราณครับ พิมพ์แปลกเนื้อแปลกนะครับ ไว้เรียกทรัพย์นะครับ พิมพ์นี้นะครับ พระสมเด็จลำดับที่สี่ครับ สุดยอดแห่งความเก่านะครับ พระน่าจะมีคาบกุด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ พระสมเด็จลำดับที่สี่ หลังจิ้งจกสองหางครับ เอาไว้คาบถุงเงินถุงทองเข้าบ้านนะครับ ตามประวัติตามตำรานะครับที่กล่าวไว้นะครับ ด้านบนนะครับ หัวจิ้งจกนะครับ คือถุงเงินถุงทองนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังโบราณนะครับ หลังจิ้งจกสองหางครับ หายากสุดๆนะครับ มีลงในหนังสือนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ เก่ามากและพบเจอได้ยากมากนะครับ ตามความเชื่อจิ้งจกสองหางก็เป็นเน้นในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังหลังจิ้งจกสองหางคาบถุงทองนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ มาใหม่นะครับลำดับที่สี่ ต่อไปเป็นองค์ที่ห้านะครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ คาบกุเก่าสวยงามนะครับ หรือพระสมเด็จวัดใหม่อมตะรสนะครับ ปี สองพันห้าร้อย เปิดกุให้บูชานะครับ สมัยนั้นนะครับ มีคาบเก่าๆเดิมๆนะครับ พร้อมคาบกุเก่านะครับ พระสมเด็จ เนื้อที่สวยบ้านๆนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ต่อกันด้วยพระกุยอดนิยมนะครับ หายากมากนะครับ ท่ามะปางนะครับ หรือกุมะละกอพิจิตรนะครับ ที่เรียกกันนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินลงรักเก่า สวยและหายากสุดๆครับ สมบูรณ์นะครับ กุมะละกอพิจิตรนะครับ ขึ้นชื่อในด้านสายเหนียวนะครับ สุดยอดความเก่าและหายาก เป็นพระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิจิตร กุมะละกอครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ ท่ามาปางนะครับ กุมะละกอพิจิตรเนื้อดิน เป็นพระกุโบราณนะครับ อายุพันปีครับ รักเก่าโบราณนะครับ ยังสวยงามนะครับ ต่อกันด้วยพระปิดตานะครับ โบราณนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่า ซึ่งเป็นพระกุยอดนิยมนะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ พระปิดตากุวัดสามปื้ม สุดยอดหายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์พระพุทธนะครับ พิมพ์นี้นะครับ พระจะเป็นลักษณะพิมพ์เดียวกันนะครับ ต่างกันที่แบบนะครับ ด้านหน้าคือพระปิดตานะครับ ฐานสูงมีผ้าทิพย์ และลงรักเก่า แล้วก็นำไปบรรจุกุนะครับ วัดสามปื้มกรุงเทพนะครับ น่าจะเป็นพระยุคในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เนื้อเดียวกันนะครับ กับพิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาโบราณนะครับ ลักเก่าๆแห้งๆครับ กุวัดสามปื้มกรุงเทพครับ สุดยอดหายากนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ต่อกันด้วยเหรียญ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ เหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมลูกเหมือนนั่งเต็มองค์ครับ เกจิชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยังสวยนะครับ ผิวแดงๆเก่าๆน่ารักครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลังเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระประธานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบ ยังสวยเก่าคมชัดครับ เหรียญ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญสวยเก่าคมชัดนะครับ อีกหนึ่งรายการที่หายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระปิดตาเนื้อผง จุ่มลักเก่าทั้งองค์นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีครับ พิมพ์สามเกอนะครับ ลักหนาสวยนะครับ เป็นพระ ยุคโบราณนะครับ สวยงามมากครับ พระเนื้อผงนะครับ จุ่มลักปิดทองเก่า หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาวัดเครือวันนะครับ ลักและทองนะครับ เก่าแห้งเดิมนะครับ พิมพ์สามเกอครับ สุดยอดหายากนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระปิดตาสามเกอหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ อีกหนึ่งรายการสายหลวงพ่อมุ้ยนะครับ มาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปีหนึ่งสองครับ เหรียญเสมายอดนิยมหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สุดยอดประสบการณ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ สภาพยังสวยนะครับ มีผ่านการใช้มาบ้างครับ เหรียญเสมา ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อมุ้ยจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ มีเข้ามาหนึ่งองค์นะครับ เนื้อเก่าสุดยอดครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อละเอียดสวยงามนะครับ มีร่องรอยความเก่าชัดเจนนะครับ พระชุดเบญจภาคีนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อละเอียดสวยงามนะครับ เนื้อสวยงามมากนะครับ พระซุ้มกอเนื้อเก่าจัดครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระเปิดโลกนะครับ สนิมแดงนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ พระล่วงเปิดโลกครับ พระล่วงลพบุรีนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณนะครับ สวยงามและหายากครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์นี้ไม่โตนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่องค์ใหญ่ๆนะครับ สวยงามน่ารักโลกสนิมแดงลพบุรีครับ เนื้อสวยเก่าจัดนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ สนิมเก่าจัดตามนี้เลยนะครับ พระล่วงสนิมแดงลพบุรีครับ เปิดโลก ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ อายุน่าจะร่วมพันปีนะครับ เก่ามากๆครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับเอ่อหลวงปู่โต๊ะนะครับขออภัยนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ เป็นรูปหล่อเก่าสวยงามนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ครับ ชื่อวัดตัวย่อตรงนี้นะครับ รูปหล่อยอดนิยมนะครับ หายากนะครับ ปี สองพันห้าร้อย หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครนะครับ สวยคมชัดนะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลวงปู่โต๊ะยอดนิยมนะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆครับ สุดยอดหายากสร้างน้อยนะครับ ยุคแรกของท่านนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ครับ ด้านหน้าจะเขียนชื่อชัดเจนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ นานๆมาทีนะครับ องค์นี้จะเป็นรูปหล่ออาจารย์ชุ่มวัดไทยน้ำนะครับ สร้างไว้นะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ อาจารย์ชุ่มนะครับ จะมีโค้ชชอช้างนะครับ ใต้ฐานนะครับ เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับ ประสบการณ์โชคโชนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มวัดไทยน้ำสร้างไว้นะครับ สวยและเก่ามากนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ รูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มครับ สุดยอดหายากนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงสีเขียว กุวังหน้านะครับนำไปบรรจุกุไม่ทราบยุคสมัยนะครับ ตามประวัติก็เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เทพโลกอุดรมนุษย์เหนือโลกนะครับ และเป็นพิมพ์สองหน้าหายากมากนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ บรรจุกุที่วังหน้านะครับ สมัยโบราณนะครับ เป็นการขุดพบเจอนะครับ สมัยก่อนนะครับ พิมพ์สองหน้าเนื้อผง เนื้อออกเขียวสวยงามนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ หลายร้อยปีนะครับ เป็นพระปิดตากุวังหน้าครับ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ สวยและสมบูรณ์ครับ หายากนะครับ เก่ามากครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เนื้อออกเขียวครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยสิบนะครับ มีพระยอดนิยมนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชือกคาดเก่าโบราณนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เชือกคาดนะครับ พกติดตัวเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ อี พี ที่สองร้อยสิบนะครับ คลิปนี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม